จากซีซรีส์เดือนพรางครับที่ออนแอร์ทางช่องวัน31แล้วก็ตอนนี้ก็ติดตามชมได้ทาง VTV นะครับแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้เราถ่ายทำเชียงใหม่100%แล้วก็เป็นเรื่องราวถ่ายทอดความรักโรแมนติกนะครับแล้วก็หลายๆท่านคงได้ติดตามทางนิยายนะครับซึ่งเราเอานิยายจากอของ v i โอ e ล Lane นะครับมาทำเป็นบท ะละครหรือซีรีส์แล้วก็มีการถ่ายทอดอความงดงามนะครับของอซีรีส์พีเรียดอยู่3ยุคด้วยกันนะครับคือยุคสงครามโลกนะครับแล้วก็ยุคเชียงใหม่ในอดีตแล้วก็ยุคปัจจุบันนะครับ จริงๆแล้วซีรีส์เรื่องนี้เราเรานำบทประพันธ์นะครับของ v i โอเล l ตเลนะครับซึ่งเขาได้เขียนนิยายไว้แล้วก็ผมรู้สึกชอบเรื่องนี้เพราะว่านิยายเรื่องนี้ไปถ่ายทําที่เชียงใหม่ร้อเซนที่มีความแตกต่างเรื่องของคาแรคเตอร์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนิยายเรื่องนี้ เขาถ่ายทอดความงดงามของเชียงใหม่ในหลายมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอเรื่องของการแต่งกายเรื่องของสถานที่แล้วก็เรื่องไปถึงซอฟต์พาวเวอร์ทางด้านต่างๆด้วยนะครับสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเราถ่ายทั้งหมดเกือบ40โลเคชั่นนะครับทุกท่านสามารถติดตามชวนย้อนหลังกันได้ครับพระเอกของเราครับครับครับผมก็ชื่อแมทธิวนะครับได้รับบทเป็นคุณมาศหรือพระเอกของเรื่องนี้ก็บอกได้เลยว่า เราได้รับรางวัลนี้ก็คือตื่นเต้นมากๆจริงๆเหมือนกับไม่ได้เตรียมกันมาไม่ได้เตรียมหองกันมาใช่เซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์จริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ให้โอกาสพวกเราได้มารับรางวัลครับครับถ้าผมต้องสั่งผมในเรื่องระบบเป็นปิ่งครับผมก็ขอบคุณ้องมากครับก็ไม่คิดเลยว่าจะได้รางวัลนี้คือแบบดีใจมากๆไม่ได้เตรียมตัวตื่นเต้นมากๆครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากครับ ค่ะชื่อมินนานะคะรับบทเป็นเจ้านางน้อยค่ะก็ภูมิใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของฟีรี์เรื่องนี้ขอบคุณสําหรับรางวัลน,นะคะดีใจมากๆเป็นเกียรติกับทางเรามากๆเลยค่ะเป็นความภูมิใจของจังหวัดเชียงใหม่เราด้วยค่ะ ก็ติดตามนะครับในส่วนของ MGY Entertainment เป็นบริษัทน้องใหม่นะครับเราผลิตนะครับซีรีส์เรื่องแรกคือ,อเดือนพรางนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีผลงานอื่นๆต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับ